สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำเครื่องสีข้าวตัวน้อยนะครับ ใช้ในครัวเรือน สำหรับเครื่องสีข้าวตัวนี้นะครับ ก็ ซื้อไว้ให้คุณพ่อคุณแม่คุณประภัยนะครับ ที่บ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาไว้สีข้าว กินเองภายในครัวเรือนนะครับ แล้วก็สีให้เพื่อนบ้านบ้างนิดหน่อยนะครับ พอจะได้ แกบได้ลำนะครับ เอาไว้ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะได้ไม่ต้องไป สี ในตัวหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าก็จะเสียข้าวให้เขา พวก ลำพวกแกบพวกปลายอะไรก็ต้อง เสียให้เจ้าของโรงสีนะครับ ซึ่ง เราก็จะเอา ของเรานั้นนะครับ ผลพลอยได้จากการสีข้าวเนี่ย มาเลี้ยงสัตว์จะดีกว่านะครับ แล้วก็ อยากสีตัวไหนก็สีได้เนาะประหยัดเงินด้วย ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ ผมได้ทดลองซื้อมาใช้แล้ว คือใช้งานดีนะครับ ก็เลย มาถ่ายคลิปบอกต่อ ให้ทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหาเครื่องสีข้าวน้อยๆอย่างนี้เอาไว้ ใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ดูยี่ห้อเนาะ ยี่ห้อชัยโย อ่า คุณสมบัติของเขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ช่องใส่ข้าว ก็ ทั่วไปนะครับ ก็จะมี ตัวปรับ การขัดข้าวขาวมากขาวน้อย และสำหรับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ จะมีตะแกรงร่อนด้วย ตะแกรงร่อน แยกข้าวอีกทีนะครับ เดี๋ยวการใช้งานว่าแยกยังไง เดี๋ยวมาดูตอนใช้งานนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะถ่าย รีวิวคร่าวๆตัวเครื่องให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมก็จะมีช่องออก ไว้ร่อนข้าว แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นประหยัดเนี่ย ไม่มีตัวร่อนแบบนี้ก็จะถูกลงไปนะครับ นี่ สวิตช์ปิดเปิดเห็นไหม มาตรฐานนะครับ ไม่ใช่เป็นเบรกเกอร์แบบที่ ยกขึ้นยกลงธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ นอกจากสีข้าวได้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหัวหนึ่ง ใช้สำหรับบด แกบบดลำบดอะไรต่างๆนะครับ พวก บดถั่วบดอะไรเงี้ย ก็ได้นะครับ เป็นช่องใส่เรียบร้อยมีหัวบดอยู่ภายในนี้นะครับ สำหรับตัวสวิตช์นะครับ ก็มันจะเป็นสวิตช์สามทางนะครับ ปิดอยู่ตรงกลาง จะสีข้าวไปทางซ้าย ปั่นบดไปทางขวานะครับสำหรับตัวมอเตอร์ดูตัวมอเตอร์ครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยเป็นตัวมอเตอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์สามแรงนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ แกบกับลำก็จะออกช่องนี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้ ก็เป็นช่องที่เวลาเราบดพวกแกบบดลำบด ถั่วหรือบดอะไรต่างๆบดข้าวโพดเนี่ย พอใส่ไปนี้พอผ่านเครื่องบดแล้วก็จะออกช่องนี้นะครับ ก็จะมีถุงผ้าให้ด้วยถุงผ้าไว้ใส่ลำ ใส่แกบ อ่านี่ด้านในด้านในฟันเฟืองพวกพูเล่อะไรต่างๆ โอเคเดี๋ยวเรามา ดูตอนใช้งานครับว่าเป็นยังไงมาดูกัน มาดูครับตอนนี้เริ่มสตาร์ทเครื่องเครื่องเริ่มทำงานแล้ว ก็เริ่มเลย นี่ปลายข้าวนะครับ อันนี้ก็คือข้าวที่ได้ เป็นภาวะเครื่องหน่อยเครื่อง แต่ว่าขึ้นไม่จริง รำกับแกบก็จะออกที่เดียวกันนะครับ นี่ เอาไปให้เป็ดให้ไก่ได้แล้วก็เอามาปั่นอีกทีได้นะครับเข้าเครื่องปั่น เข้าเครื่องปั่นตัวนี้ นี่นะครับก็เป็นข้าวเหนียวที่สีได้ เม็ดสวยใช้ได้เลยครับ ตอนนี้นะครับข้าวเหนียวสีเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเปลี่ยนเป็นสีข้าวเจ้าบ้าง เดี๋ยวมาดูเม็ดข้าวเจ้าที่สีกันครับ ข้าวเจ้า ก็สีข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณหกกระสอบ คุณพ่อสีเสร็จแล้ว ก็ จากการที่ซื้อมาใช้งานจริงนะครับ ก็ โรงสีน้อยก็ใช้งานได้ดีมากนะครับ ถ้า ท่านใดนะครับ มีงบประมาณนะครับ แนะนำให้ซื้อติดบ้านติดครัวเรือนไว้สักหนึ่งเครื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ราคาก็ไม่สูงมากแล้ว ราคา มีหลายราคามากก็ลองเลือกซื้อเลือกหา มาไว้ที่บ้านดูนะครับ จะได้ แบบ เวลามีข้าวเอาไปสีเนี่ยจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ พวกรำเอยปลายข้าวเอยแกบเอยจะได้ไม่เสียให้โรงสีนะครับ ก็จะเอามา ให้ไก่ให้ปศุสัตว์ หรือเอามาทำผงทำปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ แต่ สำหรับ เครื่องสีข้าวนี้นะครับ ก็อันนี้พูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับ ก็สีข้าวได้ดีมาก จริงๆแล้วมันก็มีข้อเสียด้วย ถ้าข้อเสีย ถ้าใครซื้อรุ่นนี้หรือใกล้เคียงนี้ใช้นะครับ ก็ จะมีข้อเสียประมาณนี้มา เวลาเวลาที่เอ่อช่องแกบกับรำออกเนี่ยที่ที่ถุงที่เขาให้มาเนี่ยก็ก็ไม่ควรให้มันมันเต็มนะครับ คือควรที่จะเปิดทางให้มันโล่งจากตรงเนี้ยมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะดูดพวกแกบพวกรำเนี่ยเข้าไปตันในในในส่วนนี้ แล้วก็ มันก็จะมีปัญหาต่อการสีได้นะครับ อันนี้คือ ที่ใช้อยู่เป็นแล้ว แต่นี้เรารู้แล้วเราก็จะเราก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เราก็จะพยายามระบาย แกบกับรำออกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เวลาร่อนร่อนแล้วนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันอาจจะมีพวก เศษฟางเศษอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยแบบเนี้ย ติดไปกับข้าวสวยข้าวที่เราเราสีด้วย ฉะนั้นนะครับก็ควรจะมีพัดลมสักตัวสองตัวนะครับ เป่า เพื่อเพื่อให้เศษพวกฟางเศษอะไรเล็กๆเนี่ยคือไม่ปนไปกับข้าวที่สีเสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็อันนี้นะครับ ซื้อมาใช้งานจริงนะครับ แล้วก็รีวิวจากการใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับทางร้านนะครับ อันนี้คือซื้อมาใช้งานก็คือ ดีแล้วจึงบอกต่อนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ทุกท่านที่กำลังสนใจเครื่องสีข้าวน้อยไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามี ข้อสงสัยหรือข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ถามที่ด้านล่างได้นะครับ ถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ